ยงกบ เลี้ยงกบบ่อกบบ่อปลาวันนี้ ฝนตกเฮ้ย อืมฝนตก ฝนตกแล้วก็ ทำยังไงทีนี้ เอ้ย พี่น้องจ๋า ขออนุญาตเด้อวันนี้ ขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งทำคลิปหน่อย วันนี้ไม่ได้มีคลิปเลยนะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ คืออย่างนี้ เรา ปล่อยน้ำลงไปนี่
เอาไว้กินมั้งละ
นี่นะเราจะลงไปนะคะทุกคน
เอาไว้กินมั้งละ
จะลงไป ขออภัยทุกคนด้วยค่ะเด้อ จะลงไปดูก่อน เอาน้ำใส่ลงไปแล้วในนี้
อ่าแล้ว ไหนอะไรนี่ อืมงาม กินข้าวนะ กินข้าวแล้วนะ มาเลย กินง่ายเลยครับ ตัดเลยครับเนื้อที่ห้างตัด อย่างงานงานเสือ งานเสือ ได้ ได้ครับ เสือ งาม เสือ งาม ตั้งใจคุณ คุณไม่พ่อแล้วครับ คุณไม่พ่อครับคุณพ่อเลย ยาครับ เมื่อคืนเมื่อแรกครับ ทำคือเราครับ
เรายาแดงให้ไปมีไหม ยังไง แม่บอก มันอยู่ตรงไหนแล้ว โอเค เอายาแดงมาให้ป้าไหม
อะไรนะ
ยาแดง
เอาอะ
ไหน มามั่งไหม ไม่เอาเบียร์ฉันเอาเบียร์ ยาแดงบอกยาแดง ยาแดงแก
คุณว่าอะไรมาทำไมเขาแดงว่าอยู่
นี่ เหยียบมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ไหม เฮ้ยจับกบได้แล้วทุกคน เนี่ยกบที่เลี้ยงเลี้ยง ได้กี่ตัวเนี่ยดูดิ ไม่หนีเลย
ได้ได้ ได้ เออได้ได้ได้ ต้องมา แต่ว่าเรียกเลยกันเลย แต่ไม่ร้อนมาก เอา
ขึ้นไม่ได้ ตั้งไว้ก่อน ไม่ของยายนี่
นี่นี่
ฮะ
นี่ เนี่ยเนี่ยมาตั้งไว้ที่มันบวชด้วยเลยนี่
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้เขามาเอามา
นี่นี่
ของเขาตั้งไว้เลย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
มันลึกตาไม่ได้
ตรงนี้มันลึกน่ะขึ้นไม่ได้จ้ะทุกคน ตัวนี้ขึ้นได้ไหมลองดู
จับกบทำไม
อยากดู หนักกบ ได้ไหม
เหลือกี่ตัวกบ
ไม่เหลือครบแล้วนะ
ไปวางกันตรงนั้นเบียร์เดี๋ยวจะหก
ไม่มีละ ไม่นั่งเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
มาเลยมาที่ได้ส่งตัวเลย
สวัสดีค่ะ
ตัวต่าง
นะคะ จับกบมาได้เนี่ยค่ะทุกคน กบสามเดือนได้ตัวเท่านี้
ๆโอ้ย
นี่ไปจับกบมา ไปเดินหาแว่นตาก่อน ทุกคนพอดีวันนี้นะคะทุกคน เรามา มาปล่อยน้ำใส่นี้ ตัดผ้ายางออกไปครึ่งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ผ้ายางที่บ่อกบเรา นี่เราได้กบมาตัวนี้นี่เลี้ยงมาเดือนหนึ่งนะได้ขนาดนี้ เดือนหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงกบแบบนี้ ตั้งแต่เราเลี้ยงแบบนี้เราไม่เคยขังแบบไม่เอาอะไรมันกบมันยัง ยังอยู่นะทุกคน วันก่อนมันปล่อยน้ำไม่ ไม่ได้เต็มเพราะว่าผ้ายางมันลอยเมื่อกี้เราตัดผ้ายางออกไป ตัดผ้ายางออกไปเสร็จเนาะฝนก็ตก <laughs> เฮ้ยฝนตกกับเธอ ทีนี้เราก็เลยลงไปเหยียบเหยียบย่ำย่ำเพื่อให้ ให้ให้ผ้ายางมันตึงอ่ะนะคะแล้วก็จะได้เอาน้ำลงไป นี่กบก็ได้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะตอนนี้เราไม่เห็นรายชื่อคนเพื่อนๆที่มาเนี่ยเราเดินหาแว่นอยู่ คุณยายแว่นน้องอยู่ไหน
อ้าวไม่รู้ไม่เห็นเลยนะแว่นเธออะ
นี่ เอาปล่อยน้องกบไปก่อนเนาะ
ปล่อยน้องกบไปก่อนจ้ะ
เมื่อกี้จับมันไปนี่ นี่เอาจับไปไปเลี้ยงอยู่ตรงนี้ขออภัยเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวเดินไปพาดึง
เออ
ไปหาแว่นก่อน แว่นตาอยู่ตรงนั้นมีไหมเธอ เท่าแก่มีแว่นตาเขาอยู่ตรงนั้นไหม มีไหมเนี่ยนะ
แวนนั่น
เรื่องใหญ่แล้วแว่นหาย
แวนแวน
เออ ว่าอยู่ตอนนั้น เดินหาแว่นค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในสวนสามสิบไร่ปลูกสารพัดพันไม้ แต่ว่าเราทำบ่อกบบ่อปลาอุ้ยนี่ไงแว่น จริงๆค่ะแว่นเจอแล้วค่ะคุณยาย คุณยายก็เล่นรู้เล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ <laughs> ยายก็จ้ำจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะอยู่ตรงนู้น อีเละตุ้มเป๊ะอยู่นะคะ เอ้ยนี่แหละการทำเกษตรนะทุกคนเลย เออ เดี๋ยวนะคะยายเพนมาแล้วยายเพนยายเพน แม่ลูกสีมามาตัดผ้ายางค่ะยายเพน ตัดผ้ายางแล้วฝนมันตก วันนี้วันหยุดของยายยายไม่ได้ไปโรงเรียน เลย เอ่อพรุ่งนี้วันหยุดชดเชยอะไรนะวันอะไรนะยาย
มะละยอ
โอวันละยอที่นี่แถบภาคอีสานน่าจะนักเรียนจะไม่ไม่หยุดเนาะ
ไม่ไม่หยุดค่ะไม่หยุดปิดกันสี่ห้าจังหวัดเอง
เพราะว่าที่นี่มันสามชายแดนภาคใต้ที่เราอยู่มันเป็นอ่า
มะละยอของอิสลามเขา
วันละยอของอิสลาม เหมือนกับบุญใหญ่ของเขาอะค่ะทุกคน อืม โรงเรียนเลยปิดคุณยายก็เลยแบบว่าเออ วันนี้มาวันนี้ดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตจับแว่นก่อนตอนนี้แว่น มันมองไม่เห็นเนาะแว่นเรา ถูกฝนเฮ้ย ยายเพนยายเพนบอกนะคะขอบคุณนะคะต้นหลิวสวัสดีค่ะ พี่นาง พี่นางนะคะพี่นางมาด้วย พี่นางเย็นนะคะพี่นางเย็นนอร์เวย์ต้นหลิวขอบคุณมากๆเด้อนะ ขอบคุณมากๆนะต้นหลิวนะ เออใส่แว่นแล้วมองเห็นต้นหลิวเมื่อสักครู่ไม่เห็นเห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆไม่มั่นใจว่าเป็นใคร ทีนี้ปล่อยน้ำลงมาตรงนี้จ้ะต้นหลิวค่ะบ่อนี้เลี้ยงกบเลี้ยงไปห้าตัวนะเป็นการทดลองบ่อเนาะทีนี้ผ้ายางมันเยอะวันก่อน ปล่อยน้ำ มัน อะไรยานะน้ำมัน รั่วก็เลยมาปูใหม่วันนี้ ยายก็เลยมาช่วยตอนที่ปูนั้นฝนมันตกค่ะเลยตั้งกล้องก็ไม่ได้อีเล่ตุ้มเป๊ะเลยปู เราเราตัดผ้ายางออกไป ตัดเสร็จแล้วนะก็นั่นแหละ ตัดเสร็จแล้วก็ มันก็เลย นี่ เลย ตัดเสร็จแล้วมันก็เลยได้
Lệ lệ ban có năng cà phê mà nắng thì mình thấy
นะคะ เออ อียะเดี๋ยวข้ามสะพานไปเนาะ ยาย เป็นไง เนี่ยกบกบกบลอยตุ้มป่อง เฮ้ยทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราทำ บ่อตรงนี้ ไม่เคยทิ้งเราเลยทุกครั้งที่เราเหนื่อยยากลำบากกับการทำ คลองเล็กๆตรงนี้ไว้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเพื่อนๆก็หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจตลอดกาลนะคะ ขอบคุณมากๆตอนนี้เราก็รอรองน้ำอยู่เนาะ รองน้ำใส่บ่อกบเรา นะ ใจลุ่มๆนะเดี๋ยวน้ำมันเต็มเนาะ รอรองน้ำอยู่ค่ะยายเพน เนาะ รอรองน้ำ นี่กบเขียวๆกบไอ้ตัวเหลืองๆไม่ใช่เขียวๆ ที่ลอยอยู่นะ โตไวนะยายเพนกบแม่ภาษีโตไวค่ะ ทำบ่อเลี้ยงกบโตไวนั่นกบ อันนี้ก็ลอยน้ำอยู่ ทุกกองทุกกองนะคะ มีผ้ายางมีมี มีอันนี้ด้วยนะ มีอ่า อันนี้มากันไอ ขอบคุณนี่ อ่าเย็นเด้อค่ะเด้อพี่เย็นเด้อค่ะเด้อ แม่สีเห็นพี่เย็นพี่เย็นนะ เพื่อนหมดเลยนะ อืม ลองน้ำอยู่จ้า นั่งสะพาน สะพานข้ามคลอง เมื่อวานนี้เก็บดอกแครว่าเห็นบอกจับเก็บดอกแคร เก็บ เก็บดอกแคนะคะ
เดี๋ยวขึ้นเลย
ลองน้ำอยู่ จ้ะ หอยก็เยอะฝนตกนี่หอยก็ออกมาเยอะแยะตะแปะหมดเลย ยายข้ามเกาะมาได้แล้วมา มาชนแก้ว ยายเรียก ไอ้
นี่เอามาปลูกอะไรนี่
ฮะ
มาปลูกอะไร
ไม่ใส่อะไรแล้วมาวัน ใส่หัวหอมใส่โอ้ใส่ไอ้ต้นลูกเขยซื้อให้งั้น อืม
แล้วไปไว้ไหนเลยไอ้ต้นลูกเขยซื้อ
นั่นนั่นนั่นมันมันอยู่ในนั้น เอาเพาะใส่ตะกร้าไว้อยู่ ขอบคุณยายเพนเนอร์เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะ ลองน้ำใส่อันนี้บ่อให้เต็มก่อนวันนี้ วันนี้มาลองน้ำจากมาลองน้ำรอบเย็นเนาะ ตอนเที่ยงเรามาบ่ายสองได้มั้งบ่ายสองบ่ายสามฝนมันตกที่ช่วงนี้
เราไม่ ไม่ไม่กรอบ
ตกมาตาปลูกผักเอาไว้เนี่ยตกมาเลย
แม่ของแม่อะไรมาแล้วเนี่ย
เขาใช้ใช้ตัว
น้ำกรอบ
ของแม่อะไรมา
ไม่รู้เลยว่ามีหมูย่างเขาก็ไม่ซื้อเลยนะ
แล้วเบียร์เนี่ย
นะ ตัว
มีเหล้ามีเบียร์
นั่นนะซื้อมาแล้ว
เออ เบียร์
เออ
ดู
โค้ก
ลองให้ มาแต่งลองให้เลยอ่ะ
แม่ถามนี่ แม่มึงคืออะไร คืออะไร ตัวอะไร
อืม
ใครเอามาให้คุณยืมเหรอ
อ๋อมันไม่ได้ได้
นี่อะไรมะขามเหรอ
นี่กลัวกลัวเลย
วัวกันเหรอนี่
เออกลัวกลัวกลัวนี่
ทำไมลวกให้อย่างนี้อ่ะ
กลัวไม่กรอบไม่ไม่
แมงคั่วไม่ต้องคั่ว
กลัวนี่ไม่กลัวไม่ไม่ไม่มันไม่กรอบ
ไม่ยาย เห็นจะยูนนั้นไปซื้อ
อ่าฮะ
ผมจะไม่ได้ซื้อถั่วมาเป็นที่ที่จะนั่ง
อะไรอ่ะ
แล้วทุกคนมันกินด้วยนู้น
ยุ่งครับ มัน กันนั่นแหละ
ดูไม่เสีย
ครอบครัววุ่นครอบครอบครัววุ่น ครอบครัวตัววุ่นมาขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ครอบครัวตัววุ่นแม่ลูกสี่เลี้ยงกบค่ะ น้องครอบครัวตัววุ่นนานแล้วเราไม่เจอกันเนาะ น้องเป็นไงบ้างน้อง
อีกไหมเนี่ยฝนเนี่ย
ฮะ มันจะมาอีกไหมใช่ไหม อืม รอพอดีแต่น้ำเต็ม ยายเรียกไอ้กว้างแต่มันออกมากินข้าวกิน เราเอาเสื้อมาให้ยายอ่ะ อืมลอยน้ำอยู่ค่ะ พี่นางบอกว่า ครอบครัวตัว ตัววุ่นขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน ยายเพนบอกว่าชอบแบบนี้จัง เนาะยายเพนบอกเนาะมามายายเพน มีโอกาสก็มาเด้อยายเพนเนาะไม่ไกลหรอกเราอยู่เมืองไทย ถ้าไปนอร์เวย์ยังต้องมี ค่าเดินทาง มามา ชอบแบบนี้จังยายเพนบอก อืม
เอาแบบนี้ก็มาดิ
มามาถ้าเหมือนก็มา ฝนตกแล้วมันเปียกเหมือนกับ <laughs> อ่าฮะ
เปียกเปียก
อืม คุณยายลีเต้นดองแดงดองแดงข้าวโพดยายลีก็จะได้กินแล้วยายเพนจ๋า ยายเพนก็นั่งเย็นนะคะ ต้นหลิวก็สวัสดีค่ะยายเพนนะคะ ยายเพนก็แม่ลูกสีนะคะ <laughs> ลบสามเนาะ เออเออพี่นางเย็นก็บอกแกะในนอร์เวย์ต้นหลิวสวัสดีค่ะนะคะ ต้นหลิวก็พี่เย็นพี่เย็นพี่นางเย็นนะ เมื่อกี้แม่ลูกสีแว่นตา แม่ลูกสีไม่ได้เอามาเลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ อืม มีประมาณนี้แหละนะ รอน้ำอยู่ค่ะนู้นรอน้ำอยู่นะ รอน้ำ เติมน้ำใส่แท้งอยู่ อืม เอาเหล้าแดงไหมยาย เห็นว่าเขาเอาแดงเอามา ยายกินอันนี้ไม่ได้ เอาแดง
กินได้ทุกอย่างแหละ
กินได้
ซื้อมาตั้งเยอะแล้ว เอาตกมาตกมาปลูกผักก็ว่า
ไอ้ยาฝนตกค่ะต้องเอากล้องเข้าบ้าน
ก็เข้าบ้านเลย
ถ้าเอากล้องเข้าบ้านฝนตกนี่นี่นี่กล้องเปียกอีกแล้วโอ้ยตาตายิ่งไอ้ไอ้แตกหน้าจอแตกอยู่ขออนุญาตนะคะทุกคน นี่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 เข้าเข้าเข้าหนำเข้าหนำ ดูต้นทุเรียนทุนี้ ต้นทุเรียน นะคะ ขอบคุณมากๆเด้อยายเพนบอกเดี๋ยวแม่ลูกสี่จะลงแล้วยายเพนเพราะว่าเมื่อสักครู่ จะลงแล้วค่ะจะลงแล้วคุณยายมา อืม ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านทุกการรับชมเนาะเวลานี้ในอยู่ในการไลฟ์สดนะคะ ได้กี่นาทีได้สิบแปดนาทีอีกยี่สิบนาทีอีกสองนาทีได้ลงค่ะทำเป็นคลิปสั้นนะเข้ามาคุณยาย บอกให้ลูกชายมาเอาเสื้อมาให้ไม่บอกเออเดี๋ยว
เราจะพายของเรามาเสื้อ
มา โอ้โหยายเก่งแท้ทำไมไม่บอกฉันนะมานะคะ <laughs> ยายฝนตกว่าทำไมไม่เอาผ้ามาเปลี่ยน <laughs> ยายบอกว่าฉันเอามาเตรียมมาแล้ว และเธอล่ะ เออเดี๋ยวฉันก็มีของฉันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อนี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวตัดเป็นอันนี้ก่อนสัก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 คลิป อืม ตัดแล้วลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เพราะ